เพื่อนๆค่ะ นี่เราจะพาทำ ผัด ฉ่า สปาเกตตี้นะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยว น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราใช้เป็นน้ำมันงานะคะ ใส่เครื่องไป เครื่องผัดฉ่าค่ะเพื่อนๆ ผัดฉ่าสปาเกตตี้ใส่เขาเรียกอะไรอ่ะ ไส้กรอกลมควันนะคะ ตามมาเลย <coughs> กลิ่นนะคะผัดฉ่า เราจะมีเครื่องผัดฉ่าเนี่ยค่ะเส้นสปาเกตตี้ใส่ไป เยอะเลย แต่ต้องหยอดน้ำมันงาอีก นี่เราจะทำผัด โบโลนาร่าด้วยคาโบนาร่าด้วยใส่น้ำมันงาค่ะ ใช้น้ำมันงาผัดนะเขาจะได้หอม ใส่น้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ กลิ่นฉุนมากอ่ะปรุงเครื่องค่ะ ผงปรุงรส ผงปรุงรสอ่ะเดี๋ยว นี่ก่อนนะคะเพราะว่ามันแข็ง ผงปรุงรส น้ำตาล แล้วก็ซอสหอยค่ะ ก็ผัดฉ่าเราทั่วไปอะค่ะ ฝาเขียวหน่อยนึง เราจะไม่ให้เค็มมากนะคะผัดฉ่า หมาเห่า รสชาติดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะใส่ใบกะเพราไปจ้า แล้วก็ ไส้กรอกนี้เราลวกแล้วนะคะไส้กรอกลมควันเราลวกก่อน นะคะ เป็นสปาเกตตี้ผัดฉ่า หอมมากเลย ที่ปิดเตาแก๊สไม่เจอเลย อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ สปาเกตตี้ผัดฉ่าค่ะ ขอบคุณนะคะ น้ำมันงาค่ะ กลิ่นน้ำมันงาเขาก็จะควันอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ